ทุกคนมันสวยมากเลยอะค่ะ โอ้โฮ อันนี้เขาเปิดน้ำพุตอนกลางคืนนะคะ มันมีแบบว่าแสงสีแบบสวยงามมากเลยอะ ปกติเขาเปิดหรือเปล่าอะ ไฟอะ หรือว่าเขาเพิ่งจะเปิดตอน ตอนนี้หรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจนะ แต่วันนี้พอมาเห็น อ้าว สวยมากเลยอะ ดูเด็กๆเล่นกันใหญ่เลยอะ โอ้โฮ น่าเล่นมากเลยเนาะ สวยมากเลยนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะที่เกาหลี บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แต่พูดถึงว่าร้อนมันก็ร้อนนะคะ